โอ้ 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 เปิดองค์การ ผ่านฟ้า มหาฤทธิ์ ลงลิขิต แลกยัน ยังหวังผล เพิ่มคาถา กำกับ ด้วยเวทมนต์ ผ่านพ้น ภัยพิบัติในเร็ววันโอ้ เปิดมหาเวทมหามนตรา เปิด16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14เมืองบาดาล เปิดมหาจักรวาล หมื่นแสนแดนโลกธาตุเปิดมหาเฮงมหาดังมหาปัง มหารวยและผู้ที่มาร่วมพิธีบุรพาครูไหว้ครูแม่เพชรพุทธบารมีเปิดโลกณกำแพงเพชรแห่งนี้ด้วยเถิด
ขอให้โชคดีมีชัยทั้งไปทั้งกลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับทั้งไปไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่คาท่านที่มาร่วมงานแม่เพชรนครชุมแห่งนี้ขอให้โชคดีมีความสุขความเจริญทุกๆท่านเถิด
ครับผมก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในเมืองกำแพงเพชรนะครับปกปักรักษาพวกเราทุกคนนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับสาธุครับ
โอมนะระเบิดเปิดทางเปิดโภคทรัพย์เปิดมหาสมบัติเปิดความโชคดีเงินทองไหลมาณชาลิติเงินทองไหลมาณชาลิติเงินทองไหลมาณชาลิติสวาหะสวาโห
สาธุ สาธุ สาธุ